สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน จัดเวทีสรุปผลงานการดำเนินโครงการพัฒนาเครือข่ายหนุนเสริมศักยภาพครู และแกนนำนักศึกษาอาชีวศึกษา ป้องกันปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่ในสถานศึกษาค่ะ เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า สอสมุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงเพื่อการพัฒนาประเทศ คือต้องเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและมีทักษะวิชาชีพ รวมถึงมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีดังนั้นการสร้างความรอบรู้ทางด้านสุขภาพให้รู้เท่าทันและป้องกันปัจจัยเสี่ยง จึงเป็นสิ่งสำคัญ จากการดำเนินโครงการร่วมกับสสสในวิทยาลัยอาชีวศึกษา สี่สิบห้า แห่ง พบว่าช่วยป้องกันปัจจัยเสี่ยงได้จริง เช่น อัตราการตรวจพบเหล้าบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าลดน้อยลง ปรับปรุงห้องน้ำให้ไม่เป็นพื้นที่เสี่ยง โดยมีนักศึกษารุ่นพี่มีส่วนร่วมดูแลและป้องกันปัจจัยเสี่ยงของรุ่นน้อง มีชมรมวิชาชีพร่วมทำกิจกรรมพัฒนาบุคลิกภาพผู้เรียนไม่ให้เป็นผู้สูบผู้ดื่ม รวมถึงจัดกิจกรรมรณรงค์ในช่วงเวลาสำคัญ เช่น วันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด สอสจะขยายผลการดำเนินโครงการสู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาทุกแห่ง โดยมุ่งเน้นการขับเคลื่อนให้เป็นสถานศึกษาปลอดภัย เป็นวิทยาลัยแห่งความสุข ผู้เรียนมีสุขภาพกายและจิตที่ดี อาศัยหลักสามป คือป้องกันความเสี่ยงทั้งตัวบุคคลและสถานที่ ปลูกฝังให้เด็กรู้วิธีเอาตัวรอด สอนวิชาชีวิต และปราบปรามการกระทำผิด เน้นเยียวยาผู้เสียหาย ร่วมกับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ตรวจสอบเว็บไซต์ ภาพสื่อออนไลน์ที่ไม่เหมาะสม ที่สำคัญคือต้องปลอดจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยมีมาตรการดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งคณะทำงานวางแผนและกำหนดกิจกรรมสอดแทรกเรื่องบุหรี่ ทั้งในและนอกหลักสูตร สอง จัดเวรยามครู ทั้งในและนอกโรงเรียน เพื่อเฝ้าระวังในสถานที่เปลี่ยวร่วมกับตำรวจ และ สาม จัดกิจกรรมสร้างความตระหนักร่วมกับชุมชน